วาสนาของคุณนะคะ ได้ไพ่สี่ไม้เท้า ต้องบอกว่าเลยนะคะ ดวงชะตาคุณดีมากนะ เพราะคุณมีความมั่นคงของของชีวิตของคุณอย่างมากเลยทีเดียว คุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ คุณมีความสำเร็จสูงมากนะคะ ไม่ว่าจะหน้าที่การงานของคุณก็ถือว่ามั่นคงระดับหนึ่ง ในด้าน Family ครอบครัว คุณก็มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน คุณได้ไพ่นะคะแปดเหรียญนะคะ ไพ่แปดเหรียญเนี่ย ต้องบอกไว้เลยนะคะ เป็นไพ่ที่การขมักเขม้นในการทำงานหรือการทำมาหากินหรือการหาเงิน เพราะฉะนั้นคุณหาเงินมาพอกับค่าใช้จ่าย หรือหาเงินมามีสำรองหรือมีเก็บแน่นอนนะคะ สบายใจได้ ส่วนไพ่ Family ไพ่สิบถ้วยเนี่ยครอบครัว คุณมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ แล้วคุณอาจจะได้ลูก หรือคุณอาจจะได้บุตรถ้าคุณมีครอบครัวแล้วนะคะ แต่ถ้าคุณยังไม่มี คุณจะเจอคนที่รัก คนที่ใช่ คนที่ถูกใจ แล้วเผลอๆคุณอาจจะได้บุตรตั้งท้องหรือตั้งครรภ์ได้นะคะ